สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการรอบภูมิภาคนะครับเช่นเคยวันนี้ผมผู้ที่จันมานะครับเป็นตัวแทนของสำนักงานเขต 7ช่อง11จันทบุรีครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเราจะนำเสนอในเรื่องของความศรัทธานะครับของคริสตศาสนิกชนนะครับในการจัดกิจกรรมวันพระทรมานซึ่งวันพระทรมานที่จัดในครั้งนี้นะครับของจังหวัดจันทบุรีถือว่าเป็น1ใน2ของเอเชียนะฮะที่แรกคือที่ประเทศไทยคือจันทบุรีครับที่ที่2คือที่ประเทศฟิลิปปินส์สถานที่แห่งนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับที่มาเปิดหน้าอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ที่จะมีการจัดจำลองเหตุการณ์ที่สำคัญ 2 จุดด้วยกันรวมๆทั้งหมดโดยรวมนะครับจะมีทั้งหมด 11 จุดนะครับ2จุดตรงนี้จุดแรกจะเป็นจุดที่พระเยซูนะครับร่วมรับประทานอาหารมื้อสุดท้ายกับสาวกนะครับแล้วก็โดนทหารจับกุมจนไปถึงสถานที่2นะครับที่อยู่ด้านหลังของผมตรงนี้จะเป็นสถานที่พระเยซูนั้นถูกตัดสินนะครับโดยเรียกได้ว่าเป็นจวนผู้ว่านะเขาจำลองเป็นจวนผู้ว่าส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทั้ง 11 จุดนะครับท่านผู้ชมผมจะประมวลให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันทีละจุดทีละจุดไปนะครับเดี๋ยวตอนนี้ครับผมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศที่เกิดขึ้นณตรงนี้เลยครับเชิญครับ จุดแรกตรงนี้นะท่านผู้ชมเป็นจุดที่พระเยซูนะครับ โดนทหารจับกุม นะครับ โดยศิษย์นะครับหรือว่ายูดาสนะครับซึ่งเป็นศิษย์ของพระเยซูนั้นเป็นผู้ชี้ให้ทหารนั้นมาจับกุมพระเยซูครับฉากนี้เป็นฉากที่เกิดขึ้นหลังจากที่พระเยซูนั้นประทานอาหารมื้อสุดท้ายให้กับสาวก
สรรเสริญพระองค์ทุกวันสวดอ้อนวอนขอบพระคุณพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าข้าพระองค์มีพระวาจาประทานชีวิตลูกจะยังแสวงหาผู้ใดได้
และจากจุดนี้ไปครับก็จะเข้าสู่การแสดงในจุดที่2นะครับการแสดงตรงนี้ถือว่าเป็นพิธีกรรมด้วยส่วนหนึ่ง ตรงนี้ครับเขาจะจำลองนะครับว่าเป็นจวน ของผู้ว่าอะไรประมาณนี้นะครับจะมีการไต่สวน พิพากษา นะครับ โดย จุดนี้นะครับจะมีการนำนักโทษ ชื่อบาราบัสนะครับตรงนี้จะถูกนำขึ้นมาแล้วก็ ทางเจ้าเมืองเนี่ยก็ไม่กล้าตัดสิน ก็มอบให้ทางชาวบ้านครับ ชาวบ้านที่มาร่วมชุมนุมนะฮะที่ถูกเป่าหูถูกใส่ร้ายว่า พระเยซูนั้นเป็นบุคคลที่ไม่ดีแอบอ้างนะครับเขาก็ใส่ร้ายพระเยซูไว้ จนเป็นเหตุให้ตรงนี้นะครับพระเยซูนั้นถูกตัดสินว่าผิดนักโทษบาราบัสนี่ก็คือ รอดพ้นจากการถูกลงโทษ นะครับ จากนั้นครับชาวบ้านนะครับก็ตะโกนบอกว่าให้เอาพระเยซูนั้นไปตรึงกางเขนพระเยซูก็โดนสวม นี่นะครับมงกุฎ ที่เห็นอยู่นะครับเป็นมงกุฎหนามนะครับ เป็นการทรมานนะฮะ ทุกทางเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับพระเยซูก็จะถูกนำไป รับไม้กางเขนแล้วก็ แบกไม้กางเขนนะครับ และจากตรงนี้ไปอันนี้เป็นเจ้าเมืองนะครับ และจากตรงนี้ไปครับพระเยซูก็ต้อง แบก ไม้กางเขน นะครับเพื่อที่จะ เดินไปยังจุดที่ทำโทษซึ่งระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรเขาจำลองระยะทางจากสถานที่ ที่พระเยซูนั้นรับไม้กางเขนจนไปถึงจุดที่ประหาร ระยะทางนั้นใกล้เคียงกับร่องรอยในประวัติศาสตร์ในเรื่องราวที่มีการบันทึกไว้ครับ ตอนนี้พระองค์ก็ถูกทำร้ายนะครับทารุณต่างๆนานาครับ จากทหาร โดยไร้ความปราณี
ลูกคิดถึงพระองค์ในคำภาวนา
นี่ก็เป็นบรรดาคริสตศาสนิกชนนะครับที่มาชมมาร่วมพิธีตรงนี้ด้วยนี่ครับพระองค์ก็รับไม้กางเขนจากนี้ครับ พระองค์ต้องแบกไม้กางเขน เดินไป ร่วม2 กิโลเมตรครับ ซึ่งในระหว่างที่พระองค์แบกไม้กางเขนนะครับพระองค์ก็จะโดนทรมาน ตลอดระยะทางนะครับที่ เดินไปสู่จุดที่พระองค์จะรับโทษประหารครับ
สักวันฉันจะได้เห็น ผู้เป็นมารดาทรงศรี อกพักแม่รักมารี ไม่มีผู้ใดเทียมทา
ในฉากที่3นี้นะครับท่านผู้ชมพระเยซู พระองค์ต้องเดินนะฮะ ท่ามกลางฝูงชนโดยมีทหารคุมอยู่ทั้งสองข้าง นะครับซึ่งในฉากนี้ครับจะเป็นการจำลองเหตุการณ์ ที่พระเยซูนั้นพระองค์ทรงล้ม ครั้งที่หนึ่ง โดยมีพระแม่นะครับ มาริอาเมื่อสักครู่ที่เห็นนะฮะ เดินตามไปด้วยตลอดทาง รวมถึง ชาวบ้านที่มาร่วมแสดงเป็นคริสตศาสนิกชน นี่ครับเป็นการล้มครั้งที่หนึ่ง ของพระเยซู แต่ทหารครับ ก็ยัง เรียกได้ว่า เฆี่ยนตีพระองค์ นะครับอย่างไร้ความปราณี ท่ามกลางเสียงร่ำไห้ ของชาวบ้าน ซึ่งเป็นคริสตศาสนิกชนเนี่ยนะครับมาร่วมแสดง ใน การจำลองเหตุการณ์หรือว่าพิธีกรรม ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วย
สักวันฉันจะได้เห็น ผู้เป็นแม่รักของข้า อยู่ใกล้ได้สนทนา บอกว่ารักแม่จริงใจ
ถัดมานะครับเป็นสถานที่ที่4นี่คือพระแม่มาริอานะครับ แม่ของพระเยซูครับ ท่านก็ จะเดินฝ่า ฝูงชน เพื่อมาร่วม รับทรมานกับพระเยซู การแสดงตรงนี้นะครับเป็นการแสดงที่ เรียกที่ว่า ใกล้เคียงของจริงมาก ปฏิบัติกันจริงๆนะครับ แม้กระทั่งการเฆี่ยนตี ก็เป็นการเฆี่ยนตีแบบจริงๆ ตอนนี้พระแม่นะครับก็มากล่าวกับ พระเยซูเจ้า โดยมีเจ้าเมืองหรือว่าปิลาตตรงนี้นะฮะเดินตามมาด้วย พระแม่ก็ทรงร่ำไห้เสียใจและขอรับทุกข์แทนพระองค์ ซึ่งเป็นฉากที่ ตรึงตาตรึงใจ ของ ผู้ที่ร่วมเข้าฉากและก็ผู้ที่มาชมด้วย ซึ่งตรงนี้พระเยซูก็ไม่ยอมให้พระแม่มาริอานะครับ ร่วมรับทุกข์พระองค์พร้อมที่จะรับความทุกข์ตรงนี้ไว้เพียงผู้เดียว
ฉันจะ ได้เห็น ผู้
มาอีกฉากหนึ่งนะครับตรงนี้ครับถือว่าเป็นฉากที่5ครับ พระเยซูโดนเฆี่ยนตีทรมานไปตลอดทางเดินนะครับ และตรงจุดนี้เองนะครับ ทหาร ก็ให้ซิมอน นะครับ ซึ่งเป็นชาวไอรีนนะครับ มาช่วยพระเยซู แบกไม้กางเขนไประยะหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่าพระเยซูท่านก็โดนทรมานนะครับดูสิครับท่านผู้ชมเฆี่ยนตีตลอดทางเลยนะฮะ ซึ่งถ้าสังเกตนิดนึงนะครับผู้ที่เข้าร่วมงานก็จะมีการแต่งกายคล้ายๆกับยุคสมัยนั้นอย่างใกล้เคียงที่สุด นี่ครับซิมอนก็ช่วยพยุงพระเยซูเจ้าขึ้นมา พระองค์ก็ยังคงโดนเฆี่ยนตี อยู่ตลอดเวลาครับ ถัดมาในฉากที่6ครับท่านผู้ชม พระเยซูเจ้ายังทรงต้องแบกไม้กางเขน เดิน ตามทางต่อในขณะที่ มีเวโรนิก้านะครับ เป็นหญิง ซึ่ง เห็นพระเยซู ก็เกิดความสงสารและก็ศรัทธา จะมาซับเหงื่อนะฮะซับพระพักตร์ของพระองค์
พระองค์ทรงรู้
แต่ก็ถูกทหารขัดขวาง
ทุกสิ่งที่ฉัน
นะครับตรงนี้
เป็น
ก็ซับได้เพียงพระหัตถ์ของพระองค์เท่านั้น
แม้ฉัน พลั้งพลาดไป ฉันรู้ ทรงรักฉัน พระองค์โอบฉันไว้ ด้วยพระสิริ ในทุก ฤดูกาล ฉันรู้ ทรงรักฉัน พระองค์ ทรงรักฉัน
ถัดไปในฉากที่7นะครับ ตอนนี้การที่เดินมาที่จะไปจุดที่จะ ลงโทษพระเยซูตอนนี้ก็ประมาณกิโลหนึ่งได้นะฮะ ซึ่งตรงนี้ครับจะเป็นการหกล้มครั้งที่2ของพระเยซูเจ้าครับ พระองค์หกล้มเนื่องจากการถูกเฆี่ยนตี การแบกไม้กางเขนที่แสนหนัก นอกจากนี้ก็ยังมีพันธนาการนะครับ ทั้งมือทั้งเท้า การที่พระองค์จะเดินจนไปถึงจุด ตรงนั้นก็ต้องใช้ความพยายามแล้วก็ลำบากมากๆครับ
ฉัน ทรงคุ้มครองภัย ประคองด้วยพระ หัตถ์ ฉัน รู้ ทรงรักฉัน ที่กางเขนฉันคุกเข่าลงเพราะพระองค์ทรงตายเพื่อฉัน
ตอนนี้ครับพระเยซูก็ได้เดินมาใกล้ถึงจุดที่จะรับโทษประหาร ฉากนี้ครับจะประกอบด้วยกัน2ฉากนะครับ จะเป็นฉากที่พระเยซูเจ้านะครับ เราได้ สนทนา นะครับ กับสตรี ชาวเยรูซาเล็ม ในขณะที่พระองค์เดินผ่าน สตรีเหล่านี้ครับ นี่ครับอย่างที่เห็นในภาพ มันเกิดความเวทนา สงสาร ร่ำไห้ และศรัทธาในพระองค์ ได้กล่าวคำพร้อมที่จะแลกความเจ็บปวด ของพระองค์ อยากที่จะแบ่งเบาความเจ็บปวด ของพระองค์ ทั้งหลายทั้งปวงที่พระองค์ได้รับในครั้งนี้ แต่พระเยซูเจ้า ทรงพร้อม ที่จะรับความ ทุกขเวทนา ความเจ็บปวด อย่างแสนสาหัส ในครั้งนี้ ไว้ที่พระองค์เอง และถือว่า เป็นการแบกรับความทุกข์ ของคนทั้งโลก พระองค์พร้อมที่จะรับความทุกข์ตรงนี้ไว้เพียงพระองค์เดียว
ฉันรู้ ทรงรั ฉัน พระองค์ ทรงรัก
และจุดตรงนี้เองครับพระองค์ทรงหกล้มอีกครั้งหนึ่ง
ที่กางเขนฉัน
ซึ่งเป็นครั้งที่3
เพราะพระองค์ทรงตายเพื่อฉันพระรักใด
ท่ามกลาง
กว่านี้
ความศรัทธาความเวทนาของ
เยซูทรงฟื้น
ชาวบ้าน
พระสิริ
ชาวนคร เยรูซาเล็ม
รักมันคงชั่ว
ที่เห็นเหตุการณ์
นิรันดร์ ที่กางเขนฉันคุกเข่าลงเพราะพระองค์
จากนั้น พระองค์ก็ยังทรงโดนเฆี่ยนตี ไปตลอดทางนะฮะ จนถึง จุดที่พระองค์นั้นต้องถูกตรึง ไม้กางเขน
พระสิริมอบแด่พระองค์ รักมันคงชั่วนิรันดร์ทรงยกบาปฉัน จัดเตรียมหนทาง พระเยซู ทรงตายเพื่อฉัน ทรงยกบาปฉัน จัด
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะมีด้วยกันทั้งหมด3ฉากนะครับ เป็นฉากที่พระเยซูเจ้านั้นพระองค์ทรงเดินมาถึงจุดที่จะถูกลงโทษหรือว่าถูกตรึงกางเขนนั่นเอง ตรงนี้พระองค์ก็ถูกถอดโซ่ตรวน เพื่อเตรียมที่จะถูกตรึงกางเขน พร้อมกับถูก ทำร้าย ทรมาน ต่างๆนานา เสื้อผ้าพระองค์ถูกฉีก ถูกเขวี้ยงทิ้ง จากนั้นพระองค์ก็ถูกนำขึ้นไปตรึง อยู่ที่ไม้กางเขน
ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวัน
นี่แหละครับ
ข้ามองไม่เห็น
พระองค์กำลังถูกตรึง
เมื่อข้าต้องเสียความฝัน
ด้วยไม้กางเขน และจะถูกสำเร็จโทษ ในขณะเดียวกัน ทั้งสองฝั่งของพระองค์ ก็ยังมี นักโทษนะฮะทั้งซ้าย ทั้งขวา ซึ่งในฉากนี้ก็จะถูกลงโทษพร้อมๆกับพระองค์ด้วย ในขณะเดียวกันนะครับพระแม่มารีอาครับ ก็ได้เดินขึ้นไป นะครับ พูดคุยกับพระเยซูเป็นครั้งสุดท้าย พระแม่มารีอาหรือพระมารดานะครับ เดินฝ่าฝูงชนขึ้นไปณจุดที่พระองค์ถูกตรึงกางเขน พระมารดาร่ำไห้ นี่คือนักโทษนะฮะ ที่ถูกลงโทษ ในคราเดียวกันกับพระองค์ พระมารดาได้ไปเช็ดเท้า ของพระเยซูเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมกับการ ร่ำไห้ ของบรรดา ประชาชน หรือคริสตศาสนิกชน ที่มาร่วม พิธี ในครั้งนี้
ในวันที่ข้ามองไม่เห็นใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝันไป ข้าวางใจพระองค์ข้ารอคอยพระองค์พระองค์มีแผนการสำหรับข้า แม้ในความวุ่นวายพระองค์นำข้าไป พระองค์ทรงสถิตอยู่ ในใจ ข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา
หลังจากพระองค์สิ้นพระชนม์นะครับก็มีการอัญเชิญพระศพ ลงจากไม้กางเขน แล้วก็จะมีการแห่อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อเข้าสู่ อาสนวิหาร พระแม่มารีอาปฏิสนธินิรมล ซึ่งตรงนี้เป็นการจำลองในส่วนของเหตุการณ์การแห่พระศพและก็การฝังพระศพ ตรงนี้ครับทำให้เราเห็น ศรัทธา ของคริสตศาสนิกชน ที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ คริสตศาสนิกชนนะครับจะจุดเทียน เพื่อแสดงถึงความไว้อาลัย ต่อองค์พระเยซูเจ้าไปตลอดทางเดิน จนเข้าสู่ อาสนวิหาร อย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ โดยผู้ที่แบกพระศพ พระเยซูเข้ามา เป็นบาทหลวงนะฮะของ อาสนวิหารพระแม่มาริอาปฏิสนธินิรมน และหลังจากนี้ ก็จะนำพระศพนะครับวางไว้ที่แท่น ประหนึ่งเสมือน เอาไว้ในคูหานะครับ ตาม บทบาทนะครับที่ เราทราบกันดีอยู่นะครับก็คือในส่วนของ ฝังพระศพพระองค์นั่นเอง และหลังจากนี้นะครับ ก็จะมีการประกอบพิธีสวด ของคริสตศาสนิกชน ที่มาร่วมงานในวันนี้ ซึ่งถ้าใครที่มีโอกาสนะครับมา ชมภาพ จำลองเหตุการณ์ และก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมด้วยนะครับของคริสตศาสนิกชนในครั้งนี้ ต้องรู้สึกแบบแหมขนลุกนะฮะ เพราะว่าการแสดงแต่ละฉากนั้นใช้คนจริงๆ เฆี่ยนตีกันจริงๆเลือดที่ออกคือเลือดออกจริงๆนะครับ นี่คือแรงศรัทธาครับ อย่างยิ่งใหญ่ ของเหล่าบรรดาคริสตศาสนิกชน ที่มาร่วมงาน ในครั้งนี้ ซึ่ง1ปี มีแค่ครั้งเดียวนะครับ อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไว้ก็คือมีแค่2แห่งในโลกเท่านั้น ประเทศไทยแล้วก็ฟิลิปปินส์ครับ ที่เมืองไทยก็ ที่จังหวัด จันทบุรีแห่งนี้แหละครับ
วันฉันจะ ได้เห็น ผู้เป็นดาราสุขใส ประเสริฐเลิศล้ำอำไพ แจ้งใจ สว่างวิญญาณ
และ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ครับคือพิธีกรรมที่เกิดขึ้นนะครับในการสรรสร้างของคริสตศาสนิกชนนะครับในการร่วมมือร่วมใจกันนะครับแต่กิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาถือว่าเป็นความสามัคคีอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับในเรื่องของความศรัทธาตรงนี้ที่เกิดขึ้นย้ำนะครับเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับแล้วก็มีเพียง2แห่งในเอเชียเท่านั้นครับที่ไทยจันทบุรีและก็ที่ฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้หมดเวลาของรอบภูมิภาคแล้วนะครับภาพความประทับใจทั้งหมดครับเชื่อว่าน่าจะกินใจท่านผู้ชมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวผมวุฒินันท์จันมาพร้อมทีมงานนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ของข้า อยู่ใกล้ได้สนทนา บอกว่ารักแท้จริงใจ สักวันณเมืองสวรรค์ จะเห็นแม่ฉันมารี สักวัน